โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับลบ200 คิวเช่นเดิมนะผู้ชมนะวันนี้เราลุยกันที่เกมสาวคาวบอยหญิงนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 4,400 นะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับผู้ชมนะ ว่าคลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่หนูทุกคนเล่นตามเด้อ ก็เกมล่าสุดที่ทำไปก็เป็นค็อกเทลนะผู้ชมนะก็ถือว่าล้างแค้นได้สำเร็จนะครับเป็น EP ที่ 2 นั่นเองนะผู้ชมนะเดี๋ยวลุยกันที่เกมคาวบอยหญิงกันต่อเลยด้วยงบ 4,400 นะครับว่าจะบวกหรือจะยับนั่นเองนะผู้ชมนะไป จัดเลยครับ ไม่เกิน ซื้อได้ไม่เกิน bet ยี่นะผู้ชมนะ bet ยี่มันก็ซื้ออยู่ 1,500 แล้วนะก็แพงพอสมควรนะครับ เราล้าง bet ไปก่อนเลย10 รอบ ค่อยๆไป เพิ่งเล่นไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะ แต่ละเว็บคือจะไม่เหมือนกันอะก็คือแบบถ้าเราเป็นเว็บใหม่มันก็จะตั้งหน้าแบบที่ผมมาเลยนะผู้ชมนะแบบมาเล่นแบบเข้าเล่นปุ๊บก็จะตั้งหน้านี้เลยเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยครับ คือล้างไปก่อนเลย10 รอบ ได้ไม่ได้ก็ต้องจ้าแบบผมบอกเลย วันนี้ก็อาจจะมีท้ายพายุให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ ก็อาจจะมีนะฮะ เหมือนเกมก่อนๆ14 บาท แล้วผมก็จะซื้อเลยนะพอครบ10 รอบปุ๊บซื้อเลย ไม่รอครับ ไป 1,500 ก็เอามา วัดใจไป อุ้ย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 เมื่อกี้เรียงกัน3 ตัวเลยว่ะ พอได้อยู่พอได้อยู่มา4 ตัวได้ไหมอยากได้สัก4 ตัว ไม่ให้ว่ะ ไปเริ่ม ขออย่าเกลือแค่นั้นแหละลูกมา ขออย่าเกลือก็พอ สวย สวย300มา768มาแล้วมาอีก8 รอบครับมา แม่หมายแรกก็ทรงดีเลยนะ หลังจากที่ล้างเบ็ดไป10 รอบก็คือทรงมาเลยอะ768ครับเลย8 รอบสไตล์นะผู้ชมนะ คูณเนี้ยก็มันประมาณคูณ8นะค้างอยู่ที่คูณ8ถ้าแตกรอบนึงก็จะคูณเป็น16 16ก็32นะครับ คูณทีละ8เพิ่มไปเรื่อยๆ scatter สวย A ได้ไหม โอ้ A ไม่ได้ว่ะ ยังได้อยู่ลูกต้องมีตัวเชื่อมนะ944ครับเหลืออีก3 รอบ คือมัน ยังขาดตัวเชื่อมอยู่นิดหน่อยจะขาดทุนไม่ได้นะลูกนะจะขาดทุนไม่ได้นะคูณ32 1,600มา เอาหน่อยลูก กำไร100 กว่าบาทแล้ววะ164นะกำไร <laughs> ไม่มากไม่น้อยเกินไปครับผู้ชม720ฮะเหลืออีก2รอบสุดท้ายจะมีท้ายพายุป่ะ จะได้กำไรหรือเปล่า เอ้ยขอละลูก เร็วมันไม่แตกต่อด้วย เหลืออีก2โลอีก2ช่อง โอ้จะลงอยู่แล้ว โอ้โห แม่ง โอ้จะลงอยู่แล้วนะเมื่อกี้นะ โอ้กำไร100 กว่าบาทก็เหมือนไม่ได้เลยวะ10 รอบล้างไปเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะกินลงหรือเปล่านะผู้ชมนะ <laughs> จะกินกันลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ วัดไปเรื่อยๆครับ วัดไปเรื่อยๆครับมา180มา อันนี้เปิดเทอร์โบนะเขาเรียกว่าเปิดเทอร์โบนะครับคือจะเร็วกว่าปกติ นี่ ไม่ไหลต่อด้วย มา เริ่มครับ bet ทำการของเราครับผู้ชมมา ขอกำไรหน่อย ขอกำไรหน่อย ขอสัก 4-5 พันเท่าทุนก็พอนะผู้ชมนะกำไรนะ สวยลูก A มา สวยลูกสวย Q มา Q ลงผิดที่ซะแล้ว288ครับผู้ชม สวย โอ้400อย่าบอกนะว่าตานี้จะโดนอ่ะ อย่าบอกนะ500ครับผู้ชม ไม่เอาอีลูก ไม่เอาท้ายพายุมา scatter มาขอหน่อยช่วยชีวิตหยุดแม่งไม่หยุด4ตัว โอ้ โอ้เรียบร้อยครับผู้ชม มันต้องปิดเทอร์โบว่ะ ในการซื้อ scatter รอบสุดท้ายครับ bet 50ไม่ได้ด้วยนะผู้ชมนะ bet 40น่าจะซื้อได้นะครับผมมา สุดท้ายพายุจริงๆแล้วมา ซื้อไป 3,000 นะ bet 40แพงกว่าสาวถ้ำเยอะครับเกมเนี้ย มาจัดการหน่อยครับ ขอลั่นนะไม้นี้ขอกำไรเน้นๆนะผู้ชมนะ ขอกำไรหน่อยลูก ไม้แรกครับ48 บาท คิวสวย หมดนี่ก็คือจบแล้วนะผู้ชมไม่ได้ดันต่อแล้วนะ เรียบร้อยครับ 3,000 หายไปกับตา โอ้700โอ้โห น่าจะไม่ได้ดันต่อแล้วนะผู้ชมถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือกูเกลือนั่นเองนะคลิปนี้ โอ้ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ ก็โอเคนะผู้ชมนะก็เกลือไปนะครับสำหรับคลิปสาวถ้ำคาวบอยของเราเนี่ยคลิปต่อจากค็อกเทลนะผู้ชมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคลิปที่แบบว่าแก้แค้นแน่นอนนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับที่เข้ามาชมช่องของลบ200 คิวใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ